โอ้ตัวนี้มีตัวครับ ถูกครับตัวใหญ่ครับทุกคน ครับทุกคน ตัวนี้มาสี่ขีดนะครับ สวยโอ้ ไปเลยนะครับทุกคนโอ้โห รอบแหกนะครับ สวัสดีครับทุกคน นะครับคืนนี้ผมจะพาทุกคนมา ดักปูดำกันอีกนะครับ รอบนี้เราจะมาดักปูดำ กลางคืนนะครับ เพราะช่วงนี้น้ำมันเป็นน้ำกลางคืนนะครับน้ำมันใหญ่ช่วง เกือบประมาณจะสว่างนะครับ น้ำเริ่มขึ้นประมาณเที่ยงคืนกว่าๆแล้วครับผมก็ ต้องมาดักไว้ กลางคืนนะครับและพรุ่งนี้เช้า ก็มาดูครับ นี่เป็นป่า คล้ายๆเป็นร่องเป็นบางนะครับเป็นคล้ายๆเป็นป่าชายเลนมีพื้นที่ประมาณ ไม่เยอะนะครับประมาณยี่สิบไร่ประมาณนั้น นี่ครับ เราก็จะมาต้องดักปูดำครับอยู่ใกล้บ้านคนครับที่ผมมาตอนนี้ ครับ เราก็จะมาลองดักกันดูนะครับ ผมไม่ได้ดักมานานนะครับหยุดมานานแล้วเพราะช่วงนี้ปูไม่ค่อยมีนะครับ แล้วเราจะมาลองดูไง นี่ครับทุกคน ดักปูนะครับ ดักปูด้วยปูนะครับ เหยื่อที่ใช้ก็เป็นปูเปรี้ยวเหมือนเดิมนะครับ ผมจะดักวางไว้ตรงนี้ครับ ดักรอน้ำไว้ก่อนครับ ตกโคลนลึกครับโอ้ลึกเยอะมากครับเลยว่าเขาครับ นะครับ เรียบร้อยเป็นหนึ่งลูกครับ ไปกันต่อครับ ตรงนี้มีน้ำนิดหน่อยนะครับ จะเริ่มวางไว้ตรงนี้ก่อน กลางคืนมัน ถ้าน้ำมันแห้งแบบนี้มันส่วนมากจะมีแค่หนูนะครับที่จะเข้ามากินเหยื่อเรา ตอนน้ำไม่แห้งแบบนี้ถ้าเป็นกลางวันจะมีพวกตัวเงินตัวทองบ้าง อะไรบ้างหลายอย่างนะครับ ถ้ากลางคืนส่วนมากจะมีแค่หนูนะครับ ลืมพามีดมาครับ รีบครับ นี่ครับ ลูกที่สองครับเสร็จครับ ไปต่อครับ ตรงนั้นตรงนี้ น่าจะไม่ใกล้กันเท่าไหร่เนี่ย นะครับ ตรงนี้ตกโคลนมากครับ เลยว่าเขาครับเดินไม่ไหวต้อง คว้างไปครับ ตกโคลนลึกมากครับทุกคน เดี๋ยวผมจะผูกไว้นี่นะครับตรงนี้ เราจะเดินไปดักบน คันนาครับเป็น เป็นคันไม่ใช่คันนาครับเป็น ริมคลองครับ มันจะมีทาง ให้เราเดินได้อยู่ แล้วก็จะเดิน ดักริมคลองไป เราจะมาลองดักในร่องคูนี้ดูนะครับมาเป็นร่องคูเล็กๆนะครับ เราจะดักรอน้ำมาเลยนะครับ ตอนนี้น้ำไม่มีเลยนะครับน้ำแห้ง นกครับทุกคนครับ นกกางเขนนะครับหรือนกบินหลาบ้านนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ทุกคนไม่ทราบว่าเห็นไหมครับ นกกางเขนเป็นนกบินหลาบ้าน ภาษากลางเรียกนกกางเขนนะครับบ้านผมก็เรียกว่านกบินหลานะครับนกบินหลาบ้านบินหลาขี้ควายนะครับ ไปครับ ครับเราจะลงไปดักตรงนี้ครับแล้วเดี๋ยวเราจะข้ามฝั่งนี้ข้ามกลับไปทางฝั่งเดิมนะครับฝั่งที่เรามาตอนแรก นกก็ไม่ทราบว่านกอะไรน่าจะนกเขานะฟังจากเสียง นะครับเดี๋ยวดักรอน้ำไว้ตรงนี้นะครับ ถ้าน้ำไม่ถึงก็สวยนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการดักเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนเช้าเราจะมาดูพร้อมกันนะครับ ว่าจะมีตัวไหมนะครับ ครับผมเดี๋ยวเจอกันครับ สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็ได้เวลา เราจะมาเก็บรอบกันนะครับตอนนี้ก็สว่างแล้วนะครับ ประมาณ เกือบเกือบเจ็ดโมงเช้าแล้วนะครับ น้ำเยอะเลยครับผิดกับตอนเมื่อคืนที่ตอนมาดักเลยครับเมื่อคืนน้ำมันมีเลยตอนนี้น้ำประมาณเอวผมครับตรงนี้เป็น ตื้นนะครับน้ำก็ยังขึ้นอยู่นะครับ น้ำยังขึ้นอยู่ ยังน้ำยังขึ้นอยู่ยังไหลเชี่ยวอยู่ มาดูลูกแรกกันครับ มันจะมีตัวไหม ลูกปูครับ นี่ครับลูกปูดำครับ แล้วก็กุ้ง หนึ่งตัวอะไรไม่ทราบครับกล้ามใหญ่ แล้วก็ปลาปลาโบหนึ่งตัวนะปล่อย โอ้ยทำอะไรไม่ได้ครับ ปูดำน่าจะเริ่มมีมั้งนะครับเพราะมีลูกปูแล้วนะครับ มาดูลูกต่อไปครับ ไม่มีตัวครับติดแต่ปลาครับ ปลาบูนะครับ สามตัวครับ อะไรครับ นี่ผ่านไปสองลูกแล้วครับยังไม่ เจอตัวปูดำเลยนะครับ มาดูลูกนี้ครับ โอ้ย น้ำก็ลึกนะครับ โอ้ตัวนี้มีตัวครับ ทุกครับตัวใหญ่ครับทุกคน ครับทุกคน ตัวนี้ประมาณสี่ขีดนะครับ เดินประมาณสี่ขีดครับปูดำครับนี่ครับทุกคน นี่ครับ นี่ครับทุกคนสวยโอ้ ไปเลยนะครับทุกคนโอ้โห รอบแหกนะครับ โอ้โหไปต่อหน้าเลยครับทุกคน เสียใจมากครับ เกือบร้องนะครับ โอ้โหครับ โอ้ย สวยจริงๆครับ ได้มาหนึ่งตัวก็ไปครับ หมดกำลังใจ ไม่มีแรงเดินเลย อุ้ยโอ้โหครับ ตัวเงินตัวทองครับอยู่ต้นไม้ กระโดดลงน้ำมาเลยครับ ถ้ากระโดดใส่ผมนี่ ลำบากนะครับ <laughs> ผมก็ต้องกระโดดน้ำตามนะ ไม่มีครับ ไม่มีตัวเลยนะครับ ตั้งแต่ตัวเมื่อกี้หลุด ไปนี่ไม่ติดเลยนะครับ ติดหนึ่งตัวครับ เดี๋ยวตัว ไปปลาครับ นี่ครับทุกคน ปู ตัวนี้เป็นปูปูขาวนะครับหรือปูทองหลางครับ ผมก็เรียกปูดำเหมือนกันครับแต่ว่า ชื่อจริงของมันก็คือปูขาว หรือปูทองหลาง ถ้าอีกแบบหนึ่งเหมือนตัวที่ไปเมื่อกี้นั้นปูดำครับ ลักษณะคล้ายกันแต่สีไม่เหมือนกันนะครับ ไปครับดูลูกต่อไปครับ ดูไปพร้อมๆนะครับ มีตัวครับทุกคน นี่ครับทุกคนหนึ่งตัวครับ ไม่ใหญ่นะครับ ประมาณขีดกว่าๆครับทุกคน นี่ครับ อีกหนึ่งตัวครับ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกลูกนึงครับว่าจะติดไหม ครับมาดูลูกนี้ครับ ลูกนี้แล้วก็หมดแล้วนะครับ ลูกนี้เป็นลูกสุดท้ายของวันนี้นะครับ ไม่มีตัวนะครับ โอ้โหรอยกัด กัดรอบครับ กัดรอบเนียนเลยครับ แหกใช้ได้เลยครับ ครับ สรุป วันนี้ก็ได้ปูมา ได้มาสองตัวนะครับ ถ้านับตัวที่ทำหลุดไปก็สามนะครับ ก็ถือว่าปูยังยังไม่ถึงหน้ามันนะ ยังยังไม่ค่อยมีนะครับ และผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืม กด ไลค์กดติดตามมันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำ คลิปต่อไปครับผม ครับผม